สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้9:10 นครับ เดินทางมาที่ที่ว่าการอำเภอ เบญจลักษ์ ครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับวันนี้ทำการแสดงอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอนะครับ กำลังสิฮอดแล้วพี่น้องครับ บ้านเสียว ตำบลเสียว อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ นะครับมื้อนี้เราแสดงเสร็จปุ๊บ พรุ่งนี้เช้าเราเดินทางไปที่กทมครับ งาน วันที่ 20ไม่มือใดเนี่ยบุจำไม่ได้ขออภัยหลายๆเดี๋ยวไปไล่มาใหม่ก่อน เพราะว่าตอนนี้นะครับผมก็ดูงานไปวันๆนะฮะ บ่ได้เมืองงานเป็นบ่ได้จำได้แล้วนะ ความหมายอะเนาะ เอามีรีสอร์ทใกล้ๆด้วยนะ หรือว่า วันนี้เราจะนอนรีสอร์ท คือจะ คันมีต้นหมอกต้นไม้มันก็บ่ได้คิดยากดอกพี่น้องครับ นะฮะ งานหยังเพิ่นบุ โอ้กฐินสามัคคี นะครับทอดกฐินสามัคคีอำเภอเบญจลักษ์ทอดถวายวัดจันทรังสี บ้านหนองว่าตำบลหนองว่าอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ครับเป็นบุญกฐินอำเภอพี่น้อง บุญกฐินอำเภอนะฮะ งานยิ่งใหญ่พี่น้องครับ แต่ว่าบ่รู้เวทีอยู่ไส ยิ่งใหญ่เบิดละ เพิ่นกำลังเฮ็ดพิธีครับ เดี๋ยวเราสิได้ขี่รถ ไปหาหม้องจอดกันครับ เราก็จะนอนนะฮะ พักผ่อนกายา อู้ โอ้ย ถึงแล้วทุกคน ครับมีหลอดไฟเป็นเอกลักษณ์ในการจัดงานพี่น้องครับ สถานที่ก็คือจะเป็นเดินนี่ละมั้ง สามารถบรรจุคนได้เยอะนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่า เราจะอยู่ยังไง หม้องนี้เป็นวัดพร้อม ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ แต่ว่า ผมกะ พ่อกรรชัยไปเฮือนอุ๋งอิ๋ง โอ้ เป็นไงเนาะ โทรศัพท์ปลุกคนทำงานว่าซั่น แต่ว่าคนบ่ลุก มันก็สุดยอดโพดแหละ นี่ ถ้าจอดตรงนี้จนค่ำแล้ว ปิดเถอะ มันปลุกมาเป็นชั่วโมงเลย หน้างานยังไม่มีใครมาถึงนะฮะ ที่ว่าการอำเภอเบญจลักษ์ครับ งานกฐินสามัคคีอำเภอนะฮะ นี่ครับ เบญจลักษ์ ตำบลเสียว เสียวทั้งตำบล เกิดเลย
เราอยู่บ่ให้เราไป
มันตั้งอยู่ไสเนาะครับหมอลำ
นี่ล่ะครับ ตั้ง
แต่ปีนั้นมันลำมันนะ ของที่เขาแจก
ตั้ง
เพิ่นได้ขายบัตรจักบาทครับ
หน้างาน
120
บัตร 120
ถืกอยู่เนาะ 120 เนาะ
แม่น
สาวน้อย
ซื้อก่อนนั่น
ถืกแล้วครับ
บัตรแข็ง 100
โอ้ บัตรแข็ง บัตรแข็งขายได้จักใบแล้วครับ
จักโหหูเด้อบัด
โอ้
แต่สมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแจกเบิดทุกตำบล
ร้านค้าร้านขายได้หมดแล้ว
โอ้
ร้านค้าปะ
ตั้ง
ไม่ยังแต่ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
เท่ดีแท้
มีฮอดห้องน้ำ
เออ ห้องน้ำหมอลำ
เออ ของแท้วะ โอ้ แสดงว่าหม่องจอดดีแล้วสิ ว้าว ห้องอาบน้ำอลังการ สุดยอดครับ หม่องนี้คือสถานที่จัดงานนะครับ อำเภอเบญจลักษ์พี่น้องครับ เวทีน่าจะหันหน้าไปทางพุ้น บัตร 120 นะครับ เป็นกฐินสามัคคีประจำอำเภอพี่น้องครับ โอ้ เฮามาฮอดจอดถึงพี่น้องครับ สถานที่ก็กว้างขวางครับ เพราะว่ามันเป็น พื้นที่อำเภอนะครับ หม่องจอดรถจอดลาก็ ครบครันนะฮะ หมอลำก็ เข้าทางพุ้นก็ได้
วันนี้ก็
นะครับ เข้าทางพุ้นก็ได้ เข้าทางหลังก็ได้
ได้เชิญชวนท่านอำเภอ
เข้าไสก็ได้พี่น้อง
ทุกเขต
เข้าได้เบิด
นะครับ แล้วก็
นะครับ
ทางส่วนราชการ
บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง ตอนนี้มีลมเย็นๆ นะฮะ เพราะว่าช่วงนี้มันเริ่มจะ หลังจากเมื่อคืน เมื่อวานนี่ฝนตก เหมือนจะเป็นหวัดเลยอะ เสียงไหม เสียงข่อยคือจั่งคนสิเป็นหวัดนี่แหละ
ที่เป็นวันสำคัญ
นะครับ เพิ่นกำลังสิเฮ็ดพิธีครับพี่น้องครับ กำลังจะทำพิธีอิหยังสักอย่างหนึ่ง นะครับ ผมกะมาถ่ายเอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นตรงนี้แล้ว เราก็จะไปทำการแสดงอยู่ที่ กทม. นะครับ นี่บริเวณที่จะตั้งเวทีครับ อยู่ลานปูนนะฮะ ตั้งขึ้นสูงๆ คนเบิ่งข้างล่างนะครับ เบิ่งข้างล่าง เพิ่นเฮ็ดพิธีหยังของเพิ่นบ่รู้คือกัน แต่ว่าก็ขออนุญาตถ่ายเด้อครับ นะครับ บรรยากาศ
เอาดินใส่แก้ว
เอากดไลค์กดแชร์พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มาพ้อกัน บัตร 120 บาทครับ มื้อแลง บัตรแข็ง 100 ครับ แต่บ่รู้ว่าบัตรแข็งมันขายได้จักใบแล้วนะครับ แต่ว่าก็ รอติดตามมื้อแลง มื้อเล่นเสร็จจากนี้ไปก็ไปกรุงเทพฯครับ เว้าแปดเทื่อละ ย้ำแล้วย้ำอีกครับ ห้องน้ำอยู่ไสบุ ห้องอาบน้ำ ในวัดติ โอเคครับ ได้หม่องจอดแล้ว ก็คือ จอดยาวเลย โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดซับสไครบ์ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ พ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องครับ เดี๋ยวมาอัปเดตรายงานไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ